ก็สวัสดีผู้ชมทางช่องเก็บปั๊ม Channel นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งเลยครับผม ชื่อว่าช่องกระปุ๋ยหลุยนะครับผมช่องนี้เลยครับผม ตรงนี้นะครับผมฝากอีกหนึ่งช่องด้วยนะครับผมตรงนี้จะเป็นเฉลยวิทยาการคำนวณนะครับผม หรือวิทยาศาสตร์ภาษาไทยอะไรต่างๆนะครับผมฝากด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับผม ใบงานที่3นะครับผมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับผม ครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับผม มีเด็ก6คนนะครับผม มีเด็ก6คนนั่งล้อมโต๊ะหกเหลี่ยมนะครับผม โดยมีเงื่อนไขเติมชื่อลงในช่องว่าง ว่าใครนั่งตำแหน่งใดบ้างนะครับผม อันนี้เป็นใบงานที่ 03 นะครับเก้าอี้ปริศนาครับผมของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือ วิทยาการคำนวณนะครับผมมาดูเงื่อนไขเลยครับผม เมษานั่ง ข้างขวาของอิงฟ้าเมษาเนี่ย เมษานั่งข้างขวาของอิงฟ้านะครับผม เมษา แต่เว้นไว้หนึ่งคนนะครับแสดงว่าไม่ได้นั่งติดกันนะครับ พราว นั่งประจันหน้ากับข้าวหอม นั่งตรงข้ามกันครับผม แล้วก็เว้นไว้หนึ่งคนเหมือนเดิมครับผมโอ้ไม่ใช่ ครับข้าวหอมว่าน นั่งด้านซ้ายของมุก แต่เว้นไว้หนึ่งคนอ๋อเว้นไว้หนึ่งคนหนึ่งคนเหมือนเดิม มุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอมเมษานั่งหัวโต๊ะ เราต้องเอาเมษาก่อนนะครับผมเมษานั่งหัวโต๊ะ เมษาครับผมแน่นอนว่านั่งหัวโต๊ะ ทีนี้เมษาไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเนี่ย เมษาเนี่ยนั่งข้างขวา ของอิงฟ้า แต่เว้นไว้หนึ่งคนแสดงว่าอิงฟ้าต้องนั่งตรงนี้ครับอิงฟ้า อิงฟ้าใช่ไหมครับเว้นไว้หนึ่งคนโอเคทีนี้ พลาวนั่งประจันหน้ากับข้าวหอม ยังไม่รู้ ว่าน ดัง ดัง ว่านนั่งด้านซ้ายของมุกมุกอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่ทราบมุกเลยมุกไม่ได้นั่งข้างต้นข้าวหอม พราวนั่งประจันหน้า กับ ข้าวหอมนั่งประจันหน้ากันหมายถึงนั่งตรงข้ามกันนี่แหละ มันก็จะมีตรงนี้ กับตรงนี้ ถ้าตรงนี้กับตรงนี้ไม่ได้แสดงว่าสองคนต้องนั่งตรงนี้ทีนี้ ว่านนั่งด้านซ้ายของมุกแต่เว้นไว้หนึ่งคน เดี๋ยวนั่งประจันหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้เมษากับอิงฟ้า ด้านซ้ายของมุก มุกนี่ไม่ได้นั่งข้างต้นหอม ต้นหอมนั่งตรงนี้ไม่ได้ ต้นหอมนี่ นั่งประจันหน้า ประจันหน้าก็มีมุมเดียวครับผม สองคนนี้ ประจันหน้าพราว สมมุติพราวอยู่ตรงนี้ ข้าวหอมอยู่ตรงนี้ ข้าวหอมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันจะเป็นนั่งใกล้กันกับ มุกไง ได้ไหมครับ ข้าวหอมต้องมาอยู่ตรงนี้ครับผม ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ข้าวหอม เพราะ สองตำแหน่งนี้มันนั่งประจันหน้ากันครับผม นี่สองตำแหน่งนี้มันนั่งประจันหน้ากัน ข้าวหอมมาอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้ เพราะมุกมันต้องนั่งสองข้างนี้แหละ มันต้องนั่งติดกัน ดังนั้นไม่ได้ข้าวหอม นั่งตรงนี้แสดงว่าว่านนั่งตรงนี้ นี่ ทีนี้ ว่านนั่งด้านซ้ายของมุก ด้านซ้ายของมุก มุกก็ต้องอยู่ตรงนี้ แต่เว้นไว้หนึ่งคน เวรกรรมแล้ว แสดงว่าไม่ถูก โอ้พลาว ตรงนี้พลาว ขอโทษครับผม ตรงนี้พลาว พลาว พลาว ผมลืมไปครับผม เพราะว่าพลาวนี่นั่งประจันหน้ากับต้นหอม ข้าวหอม ตัวนี้ต้องเป็นพลาวครับผม โอเค ทีนี้มุก ว่าน นั่งด้านซ้าย ของมุก มุกนั่งตรงนี้ ว่านก็ต้องนั่งตรงนี้ครับผม ด้านซ้ายของมุก แต่เว้นไว้หนึ่งคน จบแล้วครับผม ตามเงื่อนไขเลยครับ เมษานั่งหัวโต๊ะถูกต้องครับผม เมษานั่งทางด้านขวาของอิงฟ้าแน่นอนครับผม แต่เว้นไว้หนึ่งคน โอเค ถูกต้อง อิงฟ้านั่งตรงนี้ ทีนี้พราว นั่งประจันหน้ากับข้าวหอมแน่นอนครับผม มันมีอยู่สองที่นี้ที่นั่งประจันหน้ากัน สองโต๊ะนี้ครับนี่ โต๊ะนี้กับโต๊ะนี้ <coughs> ทีนี้มันบอกมาอีกว่า มุกไม่ได้นั่งข้างข้าวหอม ถ้าข้าวหอมมาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้ครับ เพราะมันจะนั่งติดกันแน่นอน นั่งติดกันกับมุกแน่นอน ดังนั้นโต๊ะข้าวหอมจึงมาอยู่ฝั่งนี้ พลาวจึงมาอยู่ฝั่งนี้ เงื่อนไขสุดท้าย ว่านนั่งทางด้านซ้ายของมุก นี่ ทางด้านซ้ายของมุก ก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับ ตำแหน่งเดียว มุกก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับผม จบลงไปแล้วครับผม แบบฝึกหัดที่ ใบงานที่ 03 นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับผม